ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการใส่ปุ๋ยข้าวโพดของน้าโต้งข้าวโพดแปลงนี้น้าโต้งปลูกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวโพดน้าโต้งที่ปลูกมาแล้วก็คือหนึ่งเดือนกับประมาณสัก ยี่สิบสอง วันเนี่ยเขาจะสวยงามขนาดไหนแล้วเนาะแล้วก็น้าโต้งก็จะใส่ปุ๋ยไปดูกันว่าน้าโต้งจะใส่ปุ๋ยข้าวโพดของน้าโต้งเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆข้าวโพดเนี่ยน้าโต้งจะใส่ปุ๋ยแค่หนึ่งรอบรอบเดียวพอนะครับเพื่อนๆหลังแล้วก็หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วคือจบเลยเราก็รอเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าการใส่ปุ๋ยของน้าโต้งจะใส่ยังไงและใส่แค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูการใส่ปุ๋ย ข้าวโพดของน้าโต้ง ข้าวโพดของน้าโต้งแปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็อายุได้ประมาณสัก หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบ วันละหนึ่งเดือนกับอีกประมาณยี่สิบวันนะครับเพื่อนๆถ้าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนถึงจะครบสองเดือนนะครับแต่ว่าข้าวโพดต้นปีนี้งามมากๆเพราะว่าปลูกแล้วปลูกช่วงโดนฝนพอดี ตอนนี้ก็คือสูงก็จะสองเมตรละ เนี่ยนะครับเพื่อนๆทั้งแปลงนะสวยงามมากๆแล้วนะต้งวันนี้ก็เลยจะใส่ปุ๋ย ซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยเอ่อครั้งแรกของน้าโต้งเพราะว่า อ่ามันสำปะไอ้ข้าวโพดของน้าโต้งเนี่ยก็ปกติเราจะใส่ปุ๋ยก็คือ ปีละครั้งเอ้ย รอบละครั้งก็คือใส่แค่ครั้งเดียวข้าวโพดเราจะใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็คือประมาณสักสองเดือนแต่อันนี้แค่หนึ่งเดือนกับประมาณยี่สิบวันแล้วเนี่ยเราก็จะใส่แล้วนะครับเพื่อนๆปุ๋ยที่เราใส่ก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับก็คืออ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็คือใช้ปุ๋ยที่ใช้ก็คือปุ๋ยยาล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับสี่ศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ศูนย์ก็คือไร่ละกระสอบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใส่ปุ๋ยของน้าโต้ง จะใส่แบบไหนยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ นี่คือข้าวโพดของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆก็คือ อายุก็ สูงมันสูงมากแล้วอายุก็ได้หนึ่งเดือนกับยี่สิบสองวันนะอายุก็หนึ่งเดือนกับยี่สิบสองวันมันสูงมากแล้วก็ถ่ายข้างล่างมันก็ได้นะไอ้ต้องไปถ่ายแต่มุมบนถนนให้ดูนะครับเพื่อนๆก็เตรียมที่จะใส่ปุ๋ยกัน นี่นะครับมาต้องก็วางขยายขยายไว้ให้อ่ะ นาก็แบบเนี้ยนี่คือแปลงข้าวโพดน้าโต้งนะ อ่าอยากให้นะคนที่เขามาใส่มาใส่ให้น้าโต้งนะก็คือ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมที่จะปลูกที่จะหยอดกัน ข้าวโพดแปลงนี้ก็อายุแค่หนึ่งเดือนกับยี่สิบสองวันเองนะโตสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆดูนะ ข้างในไปล้มด้วยนิดนึง ลมแรง ใส่หมวกกันน็อกไหมเนี่ย
อยู่ไว้ไม่ได้เอามา
ไม่ได้มา
อืมลืม
อืม
นึกว่ามันจะไม่สูงกว่านี้
<laughs>
มาดูว่ามันเอ๊ะมันคือมันจะเตี้ยอยู่ข้างบน
เออ
ยูเรีย
อืม นี่เครื่องหยอดปุ๋ย
เนี่ย เขาบอกมึงเอามาทำไมวะเขาว่าเอาได้วะ
อืม อืม สบายจะตายนะ
อืม
ไม่ต้องสะพายให้เมื่อย
ไม่ต้องพายทุกคนมันเหนื่อยจะตายห่านี่อันนี้โอ้โหเต็มไปไหนก็ไปได้มันก็เหมือนว่าไปเรื่อยๆเราไม่ได้ว่าจน
อืม ใช่ อืม ครับ อืม อย่างเงี้ยสบาย
อย่างไอ้เช่ลงทุนสองพันกว่าบาทต่อเครื่อง
เครื่อง
สามเครื่องกองอยู่นะ
เครื่องพ่นไม่ได้ใช้
อืม
มันไม่สู้แบบนี้ไม่ได้นะ
มันมันไปแบบมันซากไปหมดมันแบบว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะ
อืมอืมอืมไม่ไม่ตรงร่อง ไอ้อย่างนี้ของเราตรงร่องใช่ใช่
มันกระเด็นไปทั่วไง
ไอ้ยังตรงร่องของเราอะนะ
อืมมันก็จะเอาอยู่
อืม ใส่รอบเดียว นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ
อืมก็เถอะสิ
อืม
แต่ยังบอกอยู่โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้ใส่มันก็จะนานเกินไปแล้ว ก็คิดว่าเที่ยงน่าจะฝนจะมาพยายามเอาให้เสร็จก่อนเที่ยงนะ
นะเห็นไหมครับค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ายังไงก็
มาก็จะลุยเอาให้เสร็จ <laughs> ดีว่ามันละลายเร็วแล้วมัน
ซื้อของตุนไว้เพียบหมด
อืม
รอบของเราก็จิ๊บจิ๊บด้วย
อืม อันนี้ผมว่าจะเข้าไปสวนปาล์มเพราะว่า ผมซื้อปาล์มมามาปลูกเพิ่มไอ้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อไอ้ตรงที่ว่างๆนะ
ไอ้ตรงที่ว่างๆเออ
ปลูกเพิ่มไปเถอะเผื่อกันลงกันนี่หนู
วิ่งไปซื้อชุมพรเลยนะ ใต้อ่ะ ขับไปชุมพรสิบต้นค่าน้ำมันไม่คุ้ม
อ๋อ
ค่าน้ำมันหมดตั้งเกือบห้าพันค่าปาล์มแค่สองพันกว่าบาท
โอ้โหเป็นเป็นหมื่นเลย
เออ ตอนน้ำมันไปกลับก็สามกับสามพันละไปสามพันไอ้สองพันกว่ากลับสองพันกว่า ก็พอดีเดี๋ยวว่ารถไถนั่นแหละถ้ารถไถก็เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วรถไถทีนี้แหละ เพราะดินยังชุ่มๆอยากปลูกให้มันแบบ
อืมอืมใช่
ใช่ไหม อยากปลูกให้มันนี่นี่ไป
มัน ชุ่มฝนเรียกว่าชุ่มน้ำได้บอก
เออเออคือ ไม่ใช่เราไปเสียบแล้วตอนมันแล้งยาวนี่นี่นะ ให้มันชุ่มออกลอกไว้เก่านะนะออกราก
อืม
ลุยแล้วว่าจะมาตัดหญ้าริมแดนก็ไม่มาตัด ลุยใส่อะเขานะครับ ตอนนี้นะเขาก็ ลุยหยอดปุ๋ยอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องจะถ่ายใกล้ๆแถวนั้นริมแดนลกไปนิดนึง เดี๋ยวถ่ายแถวนี้นะครับเพื่อนๆรอชมการใส่ปุ๋ยของน้าโต้งนะ โดยปกตินะครับเพื่อนๆการใส่ปุ๋ยข้าวโพดเราก็จะใส่อ่า เรียกว่าหนึ่งครั้ง ต่อรอบการปลูกนะของน้าโต้งก็คือน้าโต้งใส่ปุ๋ยก็คือเมื่ออายุประมาณสักเดือนครึ่งถึงสอง สองเดือนนะครับ น้าโต้งก็ใส่ปุ๋ยตอนอายุเดือนครึ่งถึงถึง ถึง อ่าสองเดือนก็จะใส่ปุ๋ยแล้วส่วนมากเราจะใส่ยูเรียแต่บางคนบางทีเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรแต่อย่างว่าไอยูเรียถูกที่สุดละกระสอบหนึ่งก็แค่เจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยบาทเนี่ยชั่วโมงนี้ก็คือใส่ยูเรียก็จะ save นะครับก็ถือว่าได้ผลผลิตดีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับเพื่อนๆก็ ว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้ววันนี้วันที่สามสิบเดือนหกนะ สามสิบเดือนหกก็ เราจะนี่ขนาดไหนนะ สูงขึ้นแล้วนี่ขนาดตอนนี้ข้าวโพดของเราต้องก็สูงมาสักจะน่าจะสักสองเมตรกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆก็เริ่มออกดอกแล้วนะเดี๋ยวไปดูดอกเขานิดนึงนะครับเพื่อนๆเริ่มออกดอกกันแล้วเราก็จะใส่โอ้ เนี่ยนี่นะครับดอกเขา เริ่มออกดอกอะไรกันละปกติเขาจะสองเดือนแต่เป็นคืองามจัดอะนะครับเพื่อนๆงามจัด ดูด้านล่างเลย นี่นะครับ งามจัดเลย ปีนี้ถือว่าข้าวโพดรอบนี้ปลูกได้ฝน นะครับ ดูใบเขียวงามนะครับเพื่อนๆได้ฝนก็เลยงามจัด เราก็เลยรีบมาใส่ปุ๋ยก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะสูงกันนี้คนงานกับน้าเขาจะใส่เข้าไปเข้าไปใส่ลำบากนะเราก็ต้องมาจัดให้เขานะครับเพื่อนๆก็ส่วนมากของพวกนี้น้าต้องจะไม่ได้ทำเองนะน้าต้องก็จะจ้างให้ น้าเข้ามาใส่ให้ กระสอบหนึ่งก็ประมาณสักเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อน วันนี้ก็สิบกระสอบก็สิบไร่เนี่ยสิบกระสอบก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับเพื่อนๆก็ให้นาเขาใส่ให้เราไม่ได้ใส่ต้องก็ยายยายไว้เป็นจุดๆนู่นนะครับ โอเคก็จะขยับขยับไปอืม เดี๋ยวรอวันนี้ยังไม่เห็นโผล่มาเลย <laughs> เดินถูกเนี่ยเดินถูกแนวเนี่ย
ยอด
<laughs>
โอ้ โอ้ตรงนั้นชักเริ่มไม่ดีแล้ว
เอ็น
เอ็น
งอตรงนี้ใช่ไหมข้างด้านล่างด้านล่าง
เออ แบบ
สูงเกิน
งอไปแล้วมันก็กระดกขึ้นอย่างเงี้ย
เออมันล้มไงมันล้มมันล้มไปครั้งหนึ่งมีแต่เงินลอดอย่างเดียว
อืม
ลองเลย
มันต้องสายต้องเป็นร่องกันร่องเดียวเนี่ย
นะ
ใส่นี่ร่องใส่นี่ร่องนะ
ใช่
อืมไม่ได้ต้องใส่ทางนี้
เออมัน
ไอ้ร่องนี้ก็ไปร่องนั้น
น้าออกคู่ไหมเหรอ
ก็ไปคู่ต้องเหวี่ยงไปงี้ไง
อ๋ออ๋อตอนนี้ออกคู่ใช่ไหม
จะไปทีละร่องโอ้โหเปลืองเงินก็เปลือง
เออเออต้องออกคู่อืม
เออมันออกคู่อ่ะสลับกันไง
อืมใช่
เมื่อกี้มาร่องไหนเรา
เมื่อกี้เขามาตรงนี้
เออร่องนี้เดี๋ยวไปนี้ถูกแล้ว
ครับ ใช่ตัวนี้ถูกแล้วอืม
อืมอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสาบกัน
อืมค่อยๆนั่นไปค่อยๆค่อยๆ มาไปตามร่องกันไม่เห็นนะ
เออ
มันหนีบไปเลยอ่ะ
อืม
โอ้ ดึงยากจริงเนอะเนี่ยสายไม่หยดเนี่ย
โอ้คงปล่อยทิ้งอะไรแบบนี้
มันตีบเลยอ่ะตีบแบบต้น
ใช่ใช่อย่างนี้คงเอายาก
ข้าวโพดเลยอ่ะ
นี่นะครับร่องรอยที่หยอดปุ๋ยนะ ร่องรอยที่นะก็หยอดนะครับ เอา นี่นะครับ เนี่ยนี่ร่องรอยที่นะเขาหยอดปุ๋ยนะ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดู การหยอดปุ๋ยในไร่ข้าวโพดของน้าโต้งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า เข้าไปดูยาก <laughs> มันลง อ่าคล้ายๆว่ามันมันหนาแน่นเนี่ยเข้าไปดูยากก็ ถ่ายให้เห็นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าข้าวโพดน้าโต้งก็งามมากๆเลยรอบนี้งามเพราะว่าได้ฝนอย่างที่บอกว่าถ้าได้ฝน ก็จะแบบแทบไม่ต้องปล่อยให้ไม่ต้องหยดน้ำเลย อ่าแล้วเราปลูกไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะเดินสายน้ำหยดไว้ตลอดนะครับเพื่อนๆเราก็จะเดินสายน้ำหยดไว้ตลอด นี่นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆคือจะเปิดไม่ได้เปิดก็ไม่รู้นะเราจะเปิดเราจะเดินสายน้ำหยดไว้ตลอดไว้เผื่อว่าถ้ามันแล้งเราก็จะเปิดได้ใช้นะครับเพื่อนๆดูดิสูงสวยงามมากๆนะครับ โอเคเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ที่พาเพื่อนๆมาดูการใส่ปุ๋ยข้าวโพดเราต้องก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้นะโต้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ